มาถึงแล้วนะครับปทุมธานีมาจากชลบุรีนะครับ ฝนตกแรงมากนะครับเปียกหมดเลย ก็ติดแอร์ทำกระจกพับข้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราติดตั้งแอร์หลังก่อนนะครับ อ่าชุดแอร์หลังครับ อ่าครับชุดแอร์หลังนะครับก็จะ เป็นครบชุดเลยนะครับท่อสามชิ้นนะครับแล้วก็ เอ่อตัวช่องแอร์นะครับ นะ ตัวช่องแอร์ อันนี้ของศูนย์เลยนะครับ อ่าตา isuzu ครับตีเพชรเนาะ อ่ะนี่ครับก็เป็นช่องแอร์เลย ออกมาได้อ่าครับเห็นไหม ของแอร์ตรงรุ่นนะครับปรับทิศทางนะครับเปิดปิดได้นะครับนี่เป็น X series นะ ของเดิมจะเป็นแบบนี้นะ ไม่มีช่องแอร์มีอะไรเนาะ นี่เราก็ถอดออกนะครับ ถอดออก ยู เอส บี ก็ถอดสลับได้นะครับเป็นตัวใหม่เนาะ ปึ๊บตัวใส่นะครับ อันนี้เป็นจะเป็นตรงรุ่นนะครับแท้ศูนย์เลย มันก็จะใส่ง่ายเพราะว่ามันเป็นของตรงรุ่น นี่ครับเห็นไหม ใส่เสียบเข้าไป ขันน็อต ง่ายนะครับของตรงรุ่นมันจะง่ายเลย อ่าเห็นไหมครับ เข้ารูปเลยนะครับของตรงรุ่นเลย แล้วก็ชุดท่อนะครับ ท่อสั้นเนาะท่อสั้นอยู่ตรงนี้นะ ชุดท่อนะชุดท่อตรงนี้ ก็เสียบเข้าไปนะให้มันเข้าเลยในลูกโฟมตรงนี้นะ ถ้ามันเข้าแล้วมันจะไหลไหลเข้าไปเลย อ่าตรงรุ่นเลยเห็นไหมครับ เป๊ะเลยเนาะ ทีนี้ก็ใส่น็อต น็อตก็แถมให้สี่ตัวนะครับ ก็น็อตแท้เหมือนกัน สี่ตัว ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป แน่น อ่ะนะครับ มันเป็นลักษณะนี้เลย เอ๊ะตรงหมดรุ่นนะนะครับแล้วก็ใส่เลยเดี๋ยวเอา ยู เอส บี ก่อน วิธีแกะ ยู เอส บี ก็มันจะมีล็อกมันเห็นไหมดำๆเนี่ยกดลง ใส่ควงก็ได้ด้วย กดเนี่ยล็อกมันลง แล้วก็มือที่โป้งนี่ดันออกด้วย วิธี เห็นไหมเรียบร้อยแค่นี้ ยู เอส บี ออกมาแล้ว แล้วก็มาเสียบเข้านี่ ล็อกนี่ด้านบน อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าเรียบร้อยครับนี่ ของลูกค้าเราจะหาย อ่ะวิธีใส่ก็มาใส่เข้าล็อกนี่เหมือนเดิม เสียบปลั๊ก ยู เอส บี ลงไป เข้าเรียบร้อยนะครับเป็นไง ปิดเปิดได้ปรับทิศทางแอร์ได้นะครับทีนี้เราไปใส่ท่อหน้าแล้วก็เจาะรู ตัวแอร์นะครับโอเค ก็เจาะเจาะเรียบร้อยนะครับมันเห็นนะ มันไม่เห็นนะมันมุมกล้องไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะดึงเศษออกอันนี้เราเจาะรูแอร์เรียบร้อยแล้วเห็นไหมลม ลมแรงนะครับ เราก็ใส่ท่อยาวเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวใส่ท่อยาวก่อน อ่ะถ่ายมุมกว้าง เอาละ อ่าเป็นท่อยาวนะครับ ท่อตรงรุ่นเลยนะใส่ไฟก็จะเป๊ะเลยนะครับมันจะหลบจากเกียร์เนาะ ท่อตรงรุ่นจากศูนย์เลยนะครับ ล็อก เรียบร้อย ยัดเข้าไปเลยนะครับ มันจะมีล็อกอยู่ใช่ไหมล็อกแล้วมันจะเสียงมันจะกรึบกรึบเลย เอาชีเป็นไทยเหนียวยาวเนี่ยสองเซน กับคีมตัดเด้อ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับท่อแอร์ตรงรุ่นนะครับเห็นไหม ตรงรุ่นเลย ช่องลมแอร์ออกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบกับแล้วก็ถ่ายรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับช่องแอร์ตรงรุ่นเลยนะครับปรับทิศทางแอร์ได้นะครับเปิด อ่าเดี๋ยวผมเร่งเร่งแอร์ให้อ่า อ่าเปิดนะครับ เปิดแอร์ ปรับทิศทางได้ ปิดได้ โอเคประมาณนี้ครับผม ของแท้ตรงรุ่น